มาดูเฉลย ปัญหาครั้งที่สิบเก้าก็เป็นวิชาสัมพันธ์ อันนี้ก็ ออกเรื่องของนางจินจามานวิกาก็คือหน้าที่ห้าสิบ ฉะนั้นวิชาสัมพันธ์เนี่ยเราต้องเข้าใจให้ถูกต้อง อะไรเข้ากับอะไร เลขนอกก็ควรจะสัมพันธ์เข้ากับส่วนที่อยู่ในเลขนอกเท่านั้นอย่าได้สัมพันธ์ เข้าหากัน ยกเว้นอิติศัพท์ที่จะออกมาหาเลขนอกได้นอกนั้นคือห้ามสัมพันธ์เข้าหากันเด็ดขาดอันนี้คือต้องต้องพยายาม เข้าใจส่วนนี้ให้ได้ด้วย มาดู แล้วพระศาสดาครั้นทรงประกาศแล้วซึ่งเนื้อความนี้แล้วก็ตรัสแล้วว่าเอาแปลข้างในจบก็ดังนี้ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ จากนั้นข้างในเนี่ย ตัวที่อยู่โซนเลขนอกทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่มีทางสัมพันธ์เข้าไปในโซนเลขในกระโดดเข้าไม่ได้เลยฉะนั้นต้อง ต้องพยายามทำความเข้าใจให้ได้ว่ามันจะสัมพันธ์กระโดดเข้าไปข้างในไม่ได้ เลขนอกต้องเข้าเลขนอกเท่านั้นอันนี้คือสถา กายกตาในอาหะ อาหะอาหิบทจตุวจกฉะนั้นอาขยบทนี่คือต้องมีจุดตรงคอไข่ผมกินแล้วครั้งนี้ แล้วก็ตอนนี้อิมัง วิเศษณะของอัฏถังคือมันแยกเป็นอะไรเป็นอิมังกับ อัฏถังเราก็ต้องแยกศัพท์เอาไว้ได้ด้วยอันไหนที่เป็นสุทธิแล้วแยกศัพท์แล้วมองวิภัตออกต้องแยกสัมพันธ์ด้วยอิมังวิเศษณะของอัฏถัง อัฏถังอาวุตตมะในปกาเสตวา ปกาเสตวาตัวนี้แปลว่าครั้นประกาศแล้วครั้นครั้นแล้วต้องเป็นปริโยสานะกาลกิยาฉะนั้นปกาเสตวาปริโยปริโย ปริโย สานะกาล กิริยา ในไหน คือ กิริยาตัวต่อมาก็คือต้องเป็นกิริยาที่เป็นเลขนอกเหมือนเหมือนตัวมันเองคือตัวต่อมาคือตัวไหนคือวัตวาตัวนี้ อ่าฉะนั้น เราจะเอาประกาศสิตวาเนี่ยบุพการกิริยาในปหายะไม่ได้เห็นไหมอย่างนี้ก็แปลว่า ผิดสัมพันธ์ทันทีคือมันไม่ได้ ในประโยคเลขในเนี่ยมันคือมันมีรูปประโยคของมันเองที่ไม่เกี่ยวข้องกับเลขนอกฉะนั้นเราจะกระโดดเข้าไปข้างในไม่ได้เอาตัวปัจจัยตัวต่อมาก็คือตัวนี้ไง ตัวต่อมาก็จริงอยู่ แต่มันคนละประโยคอันนั้นคืออยู่เลขในฉะนั้นเข้าไม่ได้ฉะนั้นตัวนี้คือปริโยสารการกิริยาในวัตวาตัวนี้ แต่แล้วเข้าเลขไหนเห็นไหมด้วยความภิกษุหลายก็ ประธานอยู่นี่เชื่อว่ากรรมลามก อัน อันตัวไหนอันที่เป็นตัวอนะพีตกตาก็คืออันนี้เขาจะเอาบุคลานังคือไปหาวิพัฒน์ อันนี่อันตัวนี้อัน อันตัวแรกอันที่เป็นจำนวนของวิเศษณะคืออากาศพังอัน และอันตัวที่สองคืออันที่เป็นจติอนะพิจิกตาคืออันอันบุคคลทั้งหลาย ผู้ฉะนั้นผู้อ่ะมันจะมีผู้ มีสองผู้เนี่ยตัวนี้ แต่ผู้ตัวแรกคือปฏิติตานังเนี่ยมีตัวที่อ่ากำลังเกี่ยวข้องกับมันคือ ส่วนตัวนี้ทั้งหมดเป็นของปฏิตานังคืออันอันบุคคลผู้ ละแล้วซึ่งคำสัตย์อันเป็นธรรมเอก ตั้งอยู่แล้วในมุสาวาทผู้มีโรคอื่นอันสารวิเศษแล้วไม่พึงกระทำยังไม่มีดังนี้ การสัมพันธ์จะสัมพันธ์ตัวไหนก่อน อันนี้ ที่ว่าจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายแต่ไม่สุดท้ายอีกเนี่ยเพราะว่าก็ยังแก้ไขไม่ได้สำหรับบางคนก็คือหนึ่ง อารัปณะสัมพันธ์ก่อนคือพิกเวอารัปณะ อันที่สองนิหมายต้นข้อความมีก็สัมพันธ์ต่อมาคือทีศัพท์วากยาลภะ วากยาลภะก็ยัง ยังจะเขียนผิด คือแก้ไปทุกครั้งก็ยังผิดเหมือนเดิมนี่ว่ากยานี่ว่ากยายา ยาจะไม่มีสระอาท่านพงพูดดูดีๆด้วยผมพูดจะผิดเยอะที่สุด ว่ากยาลภะฉะนั้นทีศัพท์ว่ากยาลภะ อารัปณะ นิบาตต้นความเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อมาต้องสัมพันธ์คืออะไร ประธานมี ถ้าประธานมีปิมีเอวะหรือมีนามะ เอาเข้าประตูประธานก่อน อ่า ไม่ใช่สมาธิเอกธรรมังวิเศษณะตัวนี้อุตกรรมะตัวนี้นี่เป็นประธานคนสัมพันธ์ ฉะนั้น การต่อไปใคร แปล ใครสัมพันธ์ตัวประธานท้ายสุดเลยเมื่อถึงมันผมจะกินสัมพันธ์จะ มาร์กไว้หนึ่งท่านพิสิทธิ์สองท่านพงพุทธเนี่ยมาร์กไว้แล้วนะต่อไปนี้ มาร์กไว้แล้ว คือไม่สัมพันธ์สิ่งที่ควรจะสัมพันธ์ก่อนไปสัมพันธ์ตัวที่ ที่มันไม่ไม่ใช่สำคัญก่อนนะ ฉะนั้นต้องสัมพันธ์ให้ถูกต้อง นั่นคือปาปะปาปะกรรมตัวนี้มีนามะก่อนนามะเขาก่อนนามะสัพสัญญาจุลเก่ากับปาปะกัมมังปาปะกัมมังสักยกตาในนัตถินัตถิอาวิบท กับตัวจบเห็นไหมประธานกับภูมิภาคเรียบร้อยแล้วที่เหลือสัมพันธ์ตามลำดับได้เลยเอกธรรมังวิเศษณะของสัจจวัจนัง สัจจวัจนังอุตกรรมะในปหายะ ปหายะปุพพาคารกิริยาในปฏิตานังเพราะว่ามันอยู่ในตัวรวบของวิเศษณะตัวแรก แต่ละปหายะตัวนี้ปุพพาคารกิริยาในปฏิทิตานังแต่มุสาวาทีแปลว่าในตัวนี้คือตาปัจจัยฉะนั้นมุสาวาทีต้องเป็นอาธาระไม่ใช่พินา อาทาระในปฏิทิตานัง แล้วปฏิตานังกับวิสัทธะวโรกานังตัวนี้สองตัวเนี่ยมันคือวิเศษณะของไอ้ตัวนี้ ฉะนั้นเราก็คือปฏิทิตานังก็ดี วิสัทธะวโรกานังก็ดีวิเศษณะของปุคลานังปุคลานังมันเป็นตติยพัฒน์ เห็นไหมเอ้ยไม่ใช่มันเป็นฉัตถีพัฒน์แต่แปลว่าอัน เราเรียกว่าฉัตถีอานะวิหิตกตาในอกัตตพังอกัตตพังก็เป็นวิเศษณะของปาปะกมัง แล้วทั้งหมดแล้วอิติก็จะเป็นตัวออกคืออิติซัพ ก็เป็นอาการะในวัตวาเพราะกริยาเป็นตัวเปิดอิติศัพท์ว่าอาการะในวัตวา วัตวาปุพพการกริยาในอาหะอิมังวิเศษณะของคาถังคาถังอวุตกรรมะในอาหะ แล้วก็มาดูในคาถา มันจะแปลคล้ายๆกับคาถาคือปาปังว่าบาปหรือว่ากรรมลามก แล้วก็อาการิยังก็มีค่าเท่ากับ อากาตพังตัวนี้แต่นี้เป็นตภปัจจัยแต่นี้เป็นระยะปัจจัยของนักกิจแต่ก็แปลเหมือนกันคือไม่พึงกระทำก็แปลออกสำนวนเดียวกันอันว่ากรรมลามก อัน อันจะเกิดฉะนั้นชันตุโตตัวนี้จะแปลว่าอันเป็นจถีที่แปลว่าอันแทนคล้ายๆกับอุปรานังแต่ตัวนี้เป็นชุตโนอันอันจะเกิด อันนี้แยกเป็น เอกะ ธัมมัง กับอติ ตสะนี่ อันอันสักเกิดผู้ไปโลกแล้วซึ่งธรรมอันเอก ผู้กล่าวเท็จโดยปกติกับผู้มีโลกอื่นอันข้ามพ้นแล้วไม่พึงกระทำ ยังไม่มีอย่างนี้ ก็เหมือนเดิม ตัวประธานก่อนนี่ตัวประธานก่อนนี่ เหมือนเดิมท่านทั้งหลายที่สะพันมาก็คือเอาพวกนี้เรื่อยๆมาแล้วก็เขาเอาปาปังสะพันเป็นตัวสุดท้าย มันไม่ใช่ เราเอาตัวประธานก่อนคือปาปังไสยกตาใน นัตถินัตถิอาภิบทกัตตุปจก แล้วก็ถ้าประธานกับอุภาคเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็สัพพมตามได้คือเอกธรรมังอุตตกรรมะในอติตสะ อติตสะก็ดีเพราะว่าตัวนี้และตัวนี้มันตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวนี้ แค่เราเอาเอกธรรมังเข้ากับอวุตกรรมะในอติตสะแล้วก็เอาทั้งหมดเลยคือใช้ใช้คำว่าก็ดีคืออติอติตสะก็ดี มุสาวาทิสะก็ดีวิวิตินะปรโลกัสสะก็ดีวิสนะของชันตุโนชันตุโนฉัตถีอะนะวิธิตกตาใน อาการิยังอาการิยังวิสนะของปาปังหมดแล้วอิติสัพก็สุปะในอิมังคาถัง เป็นคาถาแบบนี้ถ้าเป็นคาถาแบบนี้ตัวที่เปิดอิติที่อิติตัวเนี้ย ตัวที่ เปิดอิติมันต้องเป็นเกี่ยวข้องกับคาถาไม่ใช่อาหารฉะนั้น คาถา ตัวที่เปิดคาถาคืออิมังคาถัง หรืออิมาคาถามันจะมีแค่สองตัวที่เป็นตัวเปิดอิติ ฉะนั้นไม่เอาเป็นอาการะในอาหารในอิติศัพท์ตัวนี้คือสรุปในอิมังคาถัง แล้วก็มาดู การสัมพันธ์ แค่ อันนี้คือเหมือนกันท่านองค์พุทธเนี่ย สัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้มันได้เป็นรูปแบบของการสัมพันธ์เลย เข้าใจไว้สักครั้งหนึ่งเถิด แล้วก็จะ ทำได้ คนท่านคงพูดมาแทนใครเมื่อก่อนเรียกใครบ่อยๆเนี่ยไม่ค่อยได้สักที แต่ตามตัวนึง จากนั้นตอนนี้เวลาเวลาเราแปลไหมเวลาเราแปลเราก็ตั้งอ่านนะ อ่านถวันว่าอ่าน อิติว่า แล้วก็ซึ่งคำศัพท์ดังนี้เราค่อยเข้าบทตั้ง ในบททั้งหลาย เหล่านั้นหนา แล้วตอนนี้อะไรเป็นตัวเปิดบทเดียวก็ปทัสสะ แห่งบทว่า เอกธรรมัง ดังนี้ แปลแปลแบบนี้แต่เวลาสัมพันธ์ มันไม่ใช่ว่าอโทนิกถา แล้วก็สัจจามุตตกรรมนาจิตศาสตร์ แล้วก็เข้าไล่ๆไปไม่ใช่ เราแปลก็วิชาแปลก็คือแปล สัมพันธ์มันต้องสัมพันธ์แบบนี้ ไม่งั้นมันต้องกระโดดข้ามไปข้ามมาคนตรวจเวียนหัวมากเลยสัมพันธ์ตัวอะไรอยู่เนี่ยอยากจะเอาตัวไหนก็ตัวไหนสุดท้าย ไอ้ตถาปเทสุอะไรมันเป็นตัวสุดท้ายสุดเลย วิชาแปล อยู่สุดท้ายแต่วิทยาสัมพันธ์เข้าก่อนฉะนั้นเราต้องเข้าก่อนคือตัทธะ วิเศษณะของปเทสุปเทสุเป็นเป็นที่ในหนาเป็นที่รวมอยู่ฉะนั้นก็เป็นนิทรณะใน ปัทสะปัทสะเป็นตัวต่อตัวถอนออกมาคือตัทธะวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทรณะในปัทสะ ปัทสะยังไม่ต้องรีบ รอให้ ตัวนี้หมดเอาอิติเข้าในปัทสะปัทสะค่อยสัมพันธ์ไม่งั้นคนตรวจก็เหมือนเหมือนกัน นั่นคือตัทธะวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทรณะในปัทสะหยุดไป เอกธรรมัง ตัวที่เป็นตัวนั้นนะคือ ตัวบทตั้งไม่ได้แปลต้องสมันสรุปในอิติเท่านั้นคือเอกธรรมังก็สรุปใน อิติ อิติใครเป็นตัวเปิดปัทสะเป็นตัวเปิดก็อิติสัพก็สรุปในปัทสะ ปัทสะถึงมันแล้ว ก็รับเลยว่ามันมันมันคือเป็นตัวถอนนะปัทสะนิทารณิยะ และมันเองแปลว่าแห่งในอโถก็นิทารณิยะและสามีสมถะในอโถอโถเก็บไว้ก่อน เพราะว่าในอิติท้ายสุดจะเข้าในโถอโถสัมพันธ์แล้วก็มาตัวนี้สัจจัง อันนี้แก้ตัวเอกธรรมังเอกธรรมังแปลว่าซึ่งในอจิตศาสตร์บทแก้มาแก้ตัวนี้ ไม่มีที่เข้าต้องรู้ว่าบทตั้งไอ้บทบทตั้งเข้าที่ไหนเดี๋ยวบทแก้จะไปเข้าที่เดียวกันฉะนั้น เอกธรรมังในคาถามันอาวุธกรรมในอจิตศาสตร์สัจจังตัวนี้ก็เหมือนกันสัจจัง อาวุธกรรมใน อจิตศาสตร์ หมดแค่นี้เดี๋ยวแล้วไอจิตาบะอิติสัอิติสัพสรุปะในอโถ อโถนิกถา ฉะนั้นใครไม่ได้ ต้องพยายาม จำให้ได้สักทีหนึ่ง คือท่องไว้เลยก็ได้เอาโซนนี้เป็นตัวท่องเลยตัทธวิสนะของปเทสุปเทสุนิทรณะในปัทสะเอกธรรมังสรุปะในอิติอิติสัพสรุปะในปัทสะปัทสะนิทานุยะและสามีสัมพันธะในอโถ สัจจะอาวุธกรรมะในอธิตสะอิติสัพสรุปะในอโถอโถนิกถา แล้วต่อมานี่วิชาแปลก็คือต้องมีอิติอโถขึ้นมา เอาบทมาเลยครับ อ่านว่าอ่านว่า แปลไปก่อนวิชาแปลคือ ในคำทั้งหลายสิบหนา อ่านว่าคำศัพท์แม้คำหนึ่ง ยังไม่มีแก่สัตว์เกิดได้อันนี้ยกชันตุโนหรือชันตุสักเข้ามายังไม่มีแก่ สัตว์เกิดได้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชันตุโนหรือชันตุสักก็ได้ อันสัตว์เกิด ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป และตัวนี้มีในคาถาอ่ะแต่คำว่าชื่อว่ามาด้วยก็คือ ชื่อว่าผู้กล่าวเท็จโดยปกติดังนี้แล้วเข้าบทตั้งอันนี้กี่บทบทเดียวก็เป็นปัทสะ แห่งบทว่ามุสาวาทิสะดังนี้ วิชาแปลก็เหมือนกัน แปลตัวโซนข้างหลังนี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยเข้าบทตั้ง แต่วิชาสัมพันธ์ ต้อง สัมพันธ์บทตั้งก่อน ต้องสัมพันธ์บทตั้งก่อน ฉะนั้นก็คือมุสาวาทิสาตัวนี้ต้องสัมพันธ์ก่อนคือสรุปะในอิติ อิติสาสรุปะในปัทสะ ปัทสะ ไม่มีตถาตัวเองไม่ได้เป็นตัวรับไม่ได้เป็นตัวถอนแล้วฉะนั้นสัมพันธ์ได้แค่สามีสัมพันธ์เท่านั้น มุสาวาทิสาสรุปะในอิติอิติสาสรุปะในปัทสะปัทสะสามีสัมพันธะในอัตโถ อัตโถเก็บไว้ก่อนแล้วทีเดียวก็สัมพันธ์ไปตาม ลำดับที่เขาวางไว้ อย่างในประโยคนี้ถ้าทำไปง่ายก็คือเอาตัวประธานวิเศษตัวประธานเข้าไปก่อนไม่ต้องคิดถึงอันอื่นก็คือนี่ นี่คือเอกังปีกับ สัจจังนี่ ฉะนั้นนี่คือตัวประธานนี่ต้องสัมพันธ์ก่อน ตัวประธานมีวิเศษณะเอาวิเศษณะเข้าตัวประธานก่อนได้ วิเศษณะมีพวกปีเอวะหรือนามะเอาพวกนี้เข้ากับวิเศษณะก่อนก็ได้ก็คือปิสัก เอาเป็นคาถาเข้ากับเอกัง เอกังวิเศษณะของสัจจังสัจจังสัญญกตาในนัตถินัตถิอาหิบทกัตตุวจก เดี๋ยวก็สมาเมตาเราได้แล้วคือยัสสะวิเศษณะของชันตุโนชันตุโนสัมปทานะในนัตถิ แล้วก็ทัสสุวิเศษณะของวัจนีสุวัจนีสุเป็นประโยครวมนิพพารณะในเอกังสัจจัง ปีกับเอวะหรือนามะไม่ต้อง ถ้าตัวถอนมีนามและสัญญาเอาเข้าได้คือถ้าสสุวิเศษณะของวัจนีสุวัจนีสุนิทารณะ นิทารณะ นิทารณะ ใน เอกังสัจจัง เอกังสัจจังก็เป็นนิทาระ ปิยะ ก็จบแล้วของประโยคนี้ นิทารณะกับนิทารยะเขียนให้ถูก คนเขียนผิดเขียนผิดตลอดเวลา ถูกตัวนี้ตัวนั้นผิดเหมือนเดิมความเชื่อมันยังเหมือนเดิม มันยังถอนออกไม่ได้ ต่อมา อันนี้เราแปลว่าอัน สัตว์เกิดก็มีอย่างนี้เป็นรูปชื่อว่าผู้กล่าวเช่นปกติ ไอ้คือบทตั้งไอ้คือตัวเนี้ยเขาต้องการจะแก้ตัวที่เป็น วิเศษณะตัวนี้แต่ว่าไอ้ข้างหน้ามันเป็นส่วนที่เอามาเพิ่มเติมแต่ตัวที่แก้จริงคือตัวนี้ฉะนั้นตัวนี้คือทำหน้าที่เป็นวิเศษณะ แต่ในเวลาสัมพันธ์ก็คือคือ คือเขาจะรูปนี้ไอ้สองตัวนี้เลยไม่มีโครงสร้างของประโยคที่ว่าต้องมีตัวประธานและกริยาโครงภาคคือเอาเป็นวิสำนวนอ่าเป็นรูปแบบของวิเศษณะวางไปเลยฉะนั้นเราก็สัมพันธ์ครับเฉพาะแค่ตัวมันเองเป็นวิเศษณะเท่านั้นเองคือเอวรูปัสสะก็ดีมุสาวาทิโนก็ดีวิเศษณะของ ชาตุโนก็จบแค่นี้ แต่ ไอ้ตัวนี้มันมีในคาถาคือตัวนี้ อันนี้จะเป็นอาจจะเป็น ที่สัสสะแต่จะเป็นวาทิโนก็เป็นวิภัตติเดียวกันแหละแต่นั้นก็ถือว่ามันคือมีในคาถาทั้งตัวที่อยู่ในคาถาอยู่หลังตัวที่บายอยู่หน้า ตัวข้างหลังจะเป็นชื่อว่าแต่นั้นจะเป็นต้องเป็นสำนวนของอะไรสัญญีสัญญาเราสัมพันธ์ก็ เอวรูปัสสะสัญญีมุสาวาทิโนสัญญามันจะมีคำที่ว่าไหนนั่นคือเอวรูปัสสะสัญญีมุสาวาทิโนสัญญาต่อไปดีก็สรุปในอัตโถ อัตโถลิงคถะ ก็หวังว่าในครั้งต่อไปที่มีการสัมพันธ์แก้ จะได้สัมพันธ์ได้ถูกต้องสักทีนี้ ได้ถูกต้อง